โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Numbernine อีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วเช่นเคย part ที่แล้วนะครับ เรา บอกกันไว้ว่า เออเราได้หาอะไรนะ เราทำทอร์ชได้แล้ว ต่อไปผมคิดว่าเราจะไปเจอ ดิจิมอนบ้างนะครับ ว่าอยู่ในการสร้างบ้านมาสอง สองคลิปแล้ว ขอเราจะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง เฮ้ย ตัวอะไรอะ อ๋อ มันไข่ของปีโอมอน ตี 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 อ้าว ไม่ตอบไปเลยเหรอ ปีโอมอนตีแม่งเลย ตี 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 อุ้ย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 มันตี มันตี เอ้ย มัน นี่ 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 มันถึกเหมือนกันนะเนี่ย นี่ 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 ไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้หลอดสองหลอดนี่คืออะไรนะ ตาย ตายเนี่ย ตาย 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 นี่ ได้ เมกะ เมกะไบต์มานะ เมกะไบต์มัน use to increase a Digimon level น่าจะเอาไว้เพิ่ม อี พี Digimon นะ แล้วเราจะ ตามห้า Digimon หลายๆตัว เฮ้ย นั่น โอ้ อะไรอะ ตรงนั้นน่ะ โอ้ ต้องลงไปดูครับอย่างนี้ มันคืออะไร โอ้ What the hell ที่นี่มันคือที่ไหน เหมือนเมืองของเล่นเลยนะ เข้าไปได้ไหมเนี่ย ดิจิมอนเพียบเลยครับ มีไก่ด้วย โอ้ดิจิมอนเพียบเลย อยากจะรู้ว่ามันจะเอาดิจิมอนมาเป็นพวกเราได้ยังไง อยากรู้จริงๆเลยอุ้ย เฮ้ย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  หาเรื่องอ่ะหาเรื่องอ่ะ หาเรื่องอ่ะ ไม่ทุบทุบ ทุบด้วยหิน อุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไหมทำเป็นเล่นมันจะตายแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วมืดแล้วด้วย กลับก่อน อุ้ยอ้าวเฮียเอ้ยตายเลย ผมไม่เอาของคืนก่อน ก็สวยเลย มืดแล้วด้วย ตัวอะไรวะเนี่ย เดวิมอนมั้ยเนี่ย อ๋อแบ็ค แบ็คเบิร์ดรามอน โอ้ตรงนี้ ฐานเพียบเลย เราก็ไปหาผิดที่ทางแล้วเนาะ โอ้โห เราอ้อมๆไปดีกว่า นอกจากต้องพะวงในพวก สัตว์ประหลาดในเกม Minecraft แล้วก็ต้องมา พะวงกับสัตว์ประหลาดในมอดอีก เอ้ยดิจิมอนในมอดอีก โอ้ เมื่อเราได้บล็อกอันนี้มานะครับ นี่ครับของที่เราทำตกมาเมื่อกี้ กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนโอ้โหมาเพียบ creeper เพียบอะไรตรงนี้ รอให้มันระเบิดเล่นนะ อุ้ยอุ้ย กลับได้ละกลับได้ละได้เวลากลับละ ดีขึ้นดีขึ้นโอ้โห อะไรกินได้มั้งเนี่ยไอ้นี่กินได้ พี่กลับก่อนกลับก่อน เอากดขึ้นยังไง นี่ครับเบิร์ดลามอนกำลังบินอยู่ ต้องมายุ่งกูเลย ตรงนี้ปะวะบ้านเรา เอ้าบ้านเราอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนี้ตรงนี้อ่า ไฟไฟเด่นเป็นสง่าเลย โอ้ยเหี้ยทั้งแมงมุมทั้งซอมบี้โอ้ย โอ้ย โอ้ยนอนนอนนอนเลยนอน นอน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 ไม่ได้ monster ใกล้ๆ เราได้ไอ้นี่มานะ บูดิจิโซน เป็นบล็อกพิเศษ เราเพิ่ม แต่งในบ้านเราดีกว่า เราเปิดดามอนมาอยู่บ้านอะไรหน้าบ้านเราเนี่ย ปิดอุดไว้ สวยงาม งั้นเราเปลี่ยนพื้นเป็นนี่ดีกว่า ออกมาไกลๆได้ไหมนอนไม่ได้เนี่ย ไอ้แมงมุมมันอยู่ข้างบนหัวเราเนี่ยมัน ก็นอนไม่ได้เลยวะอย่างเงี้ย นี้เราขุดไอ้นี่ต่อแล้วกันไหนๆก็นอนไม่ได้ละ ทอสก็มีแล้ว อันนี้มันมันจะหมดอายุแล้วนะครับ เราคราฟใหม่ ฟังฟังไปมันเหมือนเสียงมันเหมือนคนกดเลย ขุดต่อนะเราจะขุดมันจะขุดเร็วกว่าที่เป็นไม้นะเพราะว่า มันจะมี damage มากกว่านะครับ ต้องขุดหาแร่อย่างอื่นนะ แล้วก็กินได้นะแต่ว่ามัน มันจะแบบ เนี่ยมันจะอย่างเงี้ย โอเครีบ เอ่ออยากเจอดันเจียนนะเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าทำไม ถ่านมันไปรวมกับตรงนู้นหมดเลย โอเคเดี๋ยวเรา ไปปรับปรุงบ้านนิดหน่อยแล้วกัน ว่าเราจะได้ดูน่าอยู่สวยงาม น่าจะเช้าแล้วนะ ตอนนี้ทำเป็นบันไดนะครับ จะได้แบบเดิน ไม่มีโดนไฟไหม้ไปหมด อุ้ย โอ้โห ตกใจ โอเคเดี๋ยวเราออกไปประจนไพรส์หน่อย โอ้โห เย็ดแค่สามตัว แล้วไอ้มีเฮียนี่ ตายแล้วเนี่ย ตายแล้วทำเล่นไหมอ๋อ นี่มันทำให้ติดสถานะหิวเร็ว นะ จ๊ะคือแดกไม่อิ่มนั่นเองนะครับ เราต้องไปหา คิปเปอร์ โอ้โห ไม่มีสัตว์ตรงนี้แถวนี้เลยเหรอปิโยมอน นิโยโกมอน ไม่มีกล่องกล่องไก่อะไรแถวนี้เลยเหรอวะ นั่นอะไรเอ่ย ออริจิมอน เอ้าเฮียกวนตีนแล้วกวนตีนแล้วครับแล้วกลับทางไหนวะเนี่ยลืมละอ๋อเราเบิร์ดลามอนอุ้ยเจอพอดีขุดก่อนเฮ้ยอะควีรามอนอุ้ยอ้าวจบกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงในเพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดนู่นนี่นั่นสามารถติชมได้นะครับใต้คอมเมนต์ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรรีวิวเกมอะไรสุดตีนเกมอะไรก็ขอมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่